ถึงจะเป็นข่าวจริง
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน
อืม
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพัน ฮัลโหลใครโทรมาคะ
ใครโทรมาเหรอคะ
ฮัลโหล
พี่ตาลาโหลดี
พี่ป๊อปฮัลโหลดิ
อ่ะพี่ต๊อบฮัลโหลเออ
อ๋อฮัลโหล
โอ้โหใครพูด กินข้าวหรือยัง
แม่เหรอ
อ้าว
น่ะ
อ้าวโอ้โห
โทรศัพท์แม่แหกอยู่นี่
โอ้โห
<laughs>
โทรทีสามสายเลยเหรอเนี่ย
เออ ดูดิ คุณ TikTok คุณจะปิดกั้นได้น้อยแค่ไหนเนี่ยหลานฉันมาแล้วเนี่ย
ต้องเจอ เจอซูเปอร์
ซุปเปอร์
ตา
สตาร์
สตาร์เมืองนนท์
ลาโหลดี
คุณยายฮัลโหลอ่ะ
เออ คุณยายฮัลโหล
ผิวเธอหายหรือยังอะ
ยังเป็นผดๆอยู่เลย
ก็เลยไม่มีตัวจับไหม
คุณยายไม่มีโอ้บูลลี่คุณยายด้วย
โอ้บุเรีย
โอ้โห
โอ้โห
กบเวลาตัวน้อย
โอ
อ๋อ้
กบเวลาตัวน้อยกบเวลาไหล
ของออกของเวลาเครื่องใหญ่ใช่ไหม
เออ ใช่เหรอนี่ใช่ของโอเปร่าเหรอ
ของใคร
อ้าว
อ้าว
ของไปเฮงหรือเปล่า
กบไม่อยากได้แล้ว
เออ
เอาแค่กดยุงได้สิ
อ่ะแค่ขอยืม
เออ
เดี๋ยวล่าทำลุงโจเป็นมือให้แทนล่าเอามือไว้ที่หลัง
โอเคค่ะ ลาแค่ขอยืม ลาแค่ขอยืม
สวัสดีครับพี่ๆหนูชื่อเด็กหญิงโอเปร่านะคะ วันนี้หนูแก้มป่องมากเลย เอามือซ่อนข้างหลังดิ เอามือซ่อนข้างหลัง
อ่ะพี่สิงห์ด้วยพี่สิงห์เอามือ
พี่ติ๋งอย่าแกล้งน้องไม่เอา สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่สิงห์
อย่าแกล้งน้องที่
เดี๋ยววันนี้แม่จะไปเยี่ยมป้าเชที่บ้าน
เอาใหม่
จะไปเล่นกับ
สวัสดีจ้า
พาวานกับโลมาไหม
หนูชื่อโอเปร่านะ
ไปเยี่ยมป้าเชกันไหมแป๊บนึง
เอาใหม่
หนูแก้มป่องมากเลยหนูจมูกเป็นหมูด้วย
รีบไปเล่นกัน นาที ไปเดี๋ยวป้าเช
แล้วหนูก็หน้าบี้แบบนี้ด้วยนะ
อ่ะเมื่อวานเราคุยกันแล้วนี่ว่าสงสารป้าเชจะไปเยี่ยมมันไหมหรอ
หน้าหนูเหมือนเต้าหู้ไหมคะ ยิ้มดิ ยิ้ม ทำไมผอมจังเลยอ่ะเพิ่งอาบน้ำมาเหรอ
มันดื้อจ้า
อ่ะอ่ะ
อาย
เออไม่ชินเลยอ่ะหลานผอม
เออผอมตัวยืด
เกิดได้ไหน
เมาคีล่าสัตว์นี่น้องเปิดผมดูว่าผมสวยไหม นี่
เหมือนพี่ตาเลยอ่ะ
เหมือนพี่ชายเลยอ่ะ วันนี้ชอบเลขอะไรอ่ะ หนูชอบเลขอะไร
น้องน้องอับดุลต้องเรียกเขาโอ
ฮะ
ชอบ
ล่าเอ้ย
ได้เอ็มนาต้อง
เอาเลยไอ้
เอ็มนาย
ผู้ชายรู้จัก อ๋ออันนาก็ทำผมแบบนี้เหรอ
เออ
ไม่ได้ตรงนี้แบบนี้ไง
อันนั้นอับดุลหรือเปล่านะไม่ใช่รู้จัก
อ๋อเขาต้องแสกอ่า
อ๋อ อันนาเขาทำผมตรงนี้
อ่า
ผู้ชายรู้จัก
ได้
รู้จัก
ไม่ได้
อ้าวรู้จัก
แบบนี้
อ่า
เหรอ
ไง
เขากำลังโฟกัสทรงผมอยู่
อ๋อเขากำลังทำผมอยู่สวยไหม
ได้เอ็มตาไปต้อง
อ๋อเอลซ่าก็ทำผมแบบนี้เหรอ
ได้เอ็มตาเลยกำลังจดมือถืออยู่
อืม สวัสดีพี่ๆดิวันนี้วันสงกรานต์
ยัง
ไปแล้ว
ยัง